ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card เช่นเคยนะในหัวข้อ ปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามา มาเช็คกันดูนะคะว่าเราจะเตรียมรับปีใหม่นี้นะคะ ที่จะมาถึงในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้านี้ยังไงและจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ เป็นคนแบบไหนอะไรยังไง มาลองเช็คกันดูนะคะว่าคุณจะได้พบกับคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อเติมสีสันในชีวิตของคุณในรูปแบบไหนกันบ้าง จะได้เตรียมตัวรอไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ยังไม่สิ้นปีเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะกองไพ่ทั้งหมดสี่กองค่ะ ตุ๊กตาทั้งหมดสี่ตัวเช่นเคย ทำสมาธิก่อนเลือกกองไพ่ทุกครั้งนะคะ จะได้ตรงกับตุ๊กตาที่เขาจะบอกเราได้ชัดเจนมากที่สุดว่าปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามานี้ จะเป็นคนในลักษณะไหนรูปแบบอะไรยังไง การเจอกันยังไงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวมยังไงก็จะไม่อินมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นเหมือนอรรถรสเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราได้มโนได้ฟินได้สนุกไปล่วงหน้าก่อนสำหรับปีใหม่นะคะ จะได้เป็นความหวังความฝันที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ให้มีความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้นนะคะ และก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าคำตอบสำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้จะมีลุ้นอะไรกับคนใหม่ที่จะเข้ามาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามา อย่างแรกเราจะมาเช็คกันหน่อยนะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบไหนนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะก็เรียกได้ว่าจะเข้ามาในรูปแบบของการเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อน อารมณ์แบบเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะ ค่อนข้างจะมีความแบบภูมิฐานในตัว อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เอ่อร้ายลึกนิดๆนะคะ อารมณ์แบบไม่ได้แสดงออกว่าเป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์หรือว่ามีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าจะเข้ามาแบบที่ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ดูน่าไว้ใจ น่าคบหา เป็นคนคุยเก่งค่ะ friendly เอ่อ มีอารมณ์แบบค่อนข้างจะมีความสบายๆนะ มองโลกในแง่ดี ไม่ค่อยสนใจอะไรที่มันเป็น toxic เท่าไหร่ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อาจจะบ้างานก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีการวางแผนอนาคตนะคะ ค่อนข้างจะให้ความสนใจกับการเรียนรู้นะคะ ผู้คนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสดใส มีความเป็นเด็กในตัว หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ก็มีนิสัยที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่ดูแล้วแบบเหมือน สามารถพึ่งพาได้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งนะคะ คุณอาจจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันว่าเขาแอบคุยกับใครไว้บ้างหรือเปล่า แต่ว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเข้ามาคุยแบบ make friend นะคะ เป็นเหมือนเพื่อนกันไป แต่เข้ามาแล้วก็ทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยรู้สึกสดใส รู้สึกมีโมเมนต์กลับไปเป็นเด็กด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะ อารมณ์แบบเหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในปีใหม่กับคนนี้ค่อนข้างจะมี feeling ที่มีความสุขสนุกสนานร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ อารมณ์แบบทำให้คุณเคลิ้มให้คุณหลงรัก ให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจพอสมควร แต่ยังไงก็ขอให้ระวังนะคะ เผื่อใจไว้นิดนึง เพราะว่าเขาอ่ะอาจจะมีอารมณ์แบบ make friend ไปทั่วก็ได้นะ เพราะว่าคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ แล้วก็ไม่ได้จบลงที่ใครง่ายๆนะ เขาค่อนข้างจะแบบ เหมือนมั่นใจในตัวเองสูงอะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความแบบเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนน่ะ แล้วเขาค่อนข้างจะแบบคุยเพื่อที่จะเรียนรู้ใครต่อใครนะคะ เป็นคนศึกษาคนเยอะกว่าที่จะลงเอยกับใครเนี่ย เรียกได้ว่าศึกษาจนถ่องแท้ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาทีละคนด้วยนะ ศึกษาอาจจะหลายคนก็ได้ เพราะงั้นนะคะ ขอขอให้ระวังนิดนึงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มาบริหารเสน่ห์กับคุณเพื่อที่จะเรียนรู้คุณไปก่อน แต่อาจจะไม่ได้ลงเอยกันหรือยังไงนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูไพ่ในจุดที่มันเป็นอนาคตของความรู้สึกนะ เพียงแค่คนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขนะคะ มีความสดใส มีโมเมนต์กรุบกริบนะคะ อารมณ์เหมือนอยากจะกินเด็ก หรือว่าอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับการเจอกันนะคะว่าเข้ามาเจอเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ก็เรียกได้ว่านะคะ การเจอกันนะคะอาจจะมาจากเรื่องงานนะ สำหรับการเข้ามาเจอกันเนี่ยมันจะมีการแบบพูดคุยกันในช่วงแรกๆผ่านวงสังคมที่เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักอาจจะเป็นญาติหรือว่าเป็นครอบครัวอะไรที่แบบไปงานพวกนี้ที่มีเพื่อนมีญาติอยู่รวมกันเยอะๆ หรือว่าการไปสัมมนาการไปเทคคอร์สการไปอบรม อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ มันจะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเพื่อน เกี่ยวกับญาติเนี่ยแหละที่มันจะทำให้คุณได้เจอกับเขา มันจะเป็นการเข้าไปคุยกันเหมือนกับทำความรู้จักในเชิงแบบ connection อะไรพวกนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะมีการแบบอีรุงตุงนังกันในอนาคตนะ เหมือนว่ามันขึ้นไพ่ที่แบบบางทีนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะจริงๆนั่นแหละก็คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะ การคุยกันของคุณกับเขาอะค่ะ มันอาจจะมากันในรูปแบบของการงานหรือว่าการเป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่ว่าหลังๆจากนั้นน่ะบางทีหลายๆคนขอให้ระวังอย่าเผลอตัวเผลอใจเร็วเกินไป เพราะว่าคนคนนี้นะคะ การจะจับเขาให้อยู่หมัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาเองก็สนใจคุณพอสมควร เพราะว่ามันขึ้นไพ่สามเหรียญเนาะ แล้วก็ขอให้เช็คนิดนึงว่ามันมีอีกมุมมองหนึ่งของสามเหรียญก็คือการคุยหลายคนหรือว่า การมีคนที่เหมือนเป็นคนที่กิ๊กด้วยแบบชัดเจนกว่าคุณอยู่แล้วอะ แล้วเขาก็เข้ามาคุยกับคุณเพิ่ม มันอาจจะสร้างความยุ่งยากในความสัมพันธ์ได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าหากคุณเผื่อใจไว้นิดนึง แล้วมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นความสุขของชีวิตที่ได้ entertain การได้แบบรู้จักคนที่แบบมีเสน่ห์ แล้วก็น่าเข้าหาคนนึง มันทำให้ชีวิตของคุณกระชุ่มกระชวยตรงเนี้ย มันก็จะทำให้คุณ balance ความสมดุลในเรื่องของความสุขความสบายใจตรงนี้ไปได้บ้างนะคะ แต่ยังไงก็ตาม moment ของการเจอคนนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะมีความสุขในชีวิตนะคะ มีพลังใจ มีความอยากจะก้าวหน้าในชีวิต อยากจะกล้าหาญที่จะไปต่อให้ได้มากขึ้นกว่านี้ แล้วก็มันก็เป็นเหมือนของขวัญนะ ถ้ามองในอีกมุมมองหนึ่งก็คือเขาเป็นเหมือนคนที่ส่ง energy พลังบวกให้กับชีวิตของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ มีความฝัน มีความหวัง มีความชุ่มชื่นใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไงทั้งหมดนี้มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ก็เอามาดูเพื่อให้ฟินให้มโนให้มีความสุขความสบายใจถือว่ามันเป็นอรรถรสนะคะ และยังไงก็ตามนะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าดวงในปีใหม่เนี้ยจะได้เจอกับความรักแบบไหนที่มันจะคอมมิตเมนต์ได้หรืออะไรยังไงเนี่ย รอติดตามในคลิปหน้าๆนะคะ <laughs> เราแอบวางยาไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ การถ่ายทอดการสื่อสารพูดคุยในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็น positive นะคะทำให้เรามีพลังบวกในช่องนี้มากยิ่งขึ้นเนาะ เป็นการสนับสนุนกันและกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามา เรามาเช็คเรตติ้งกันดูก่อนดีกว่านะว่าคุณจะได้เจอกับคนแบบไหนในปีใหม่ที่จะถึงนี้ ซึ่งมันก็อีก สองสาม เดือนข้างหน้าเนาะ ยังไงก็ เอ่อคิดซะว่ามโนไว้ก่อนละกันนะ เป็นอรรถรสล่วงหน้าไปนะคะ สำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เรียกได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น moment แบบรักเก่า return ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าในหัวข้อมันก็เป็นปีใหม่คนใหม่เนาะ เพราะงั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่า มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี moment นิสัยแบบ อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่จริงจังชัดเจน แต่ว่าหน้าค่อนข้างจะเด็กก็เป็นไปได้นะคะ เขาจะดูเด็กกว่าคุณแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุ หรือว่าหน้าตา หรือว่าบุคลิกนะ แต่ว่ามันมีไพ่ราชาดาบขึ้น แปลว่าคนเนี้ยอ่อนนอกแข็งในนะคะ ถึงแม้จะดูเป็นคนที่แบบอารมณ์อร่วยนุ่มนวล แต่จริงๆร้ายลึกนะคะ อารมณ์แบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวแข็งหัวดื้อ ดื้อรั้น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานนะคะ เก็บตัว อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเก็บตัว แต่เหมือนเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีตัวเลือกเยอะ แล้วเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยสนใจคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อารมณ์แบบช่างเลือก เอ่อ ไม่ค่อยได้เปิดใจหรือเปิดตัวให้กับใครมากมายนัก เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ใน กลุ่มที่แบบสังคมงานค่อนข้างจะเยอะ รู้จักคนเยอะ หรือว่าอยู่ในวงสังคมที่ต้องทำงานแล้วเจอผู้คนค่อนข้างจะมากหน้าหลายตานะคะ และที่สำคัญคนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัว ถ้าหากเขารักใครนะคะ เขาจะทุ่มเทนะคะ ชนิดถวายหัวให้เลยทีเดียวตัดหัวให้เลยอะไรประมาณนี้ เออ อันนั้นก็โหดไปเนาะ แต่ก็อารมณ์แบบว่าเรียกว่าดูแลแบบรักคนในครอบครัวดูแลเป็นผู้แบบปกป้อง take care protect ดูแลคนในครอบครัวคนที่เขารักคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาแบบดีปังอลังเวอร์นะคะ แล้วบางทีอ่ะเขาค่อนข้างจะมีแผลใจลึกนะ อาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดกับอะไรมาก่อน หรือว่าสูญเสียอะไรมาก่อนหน้าที่จะมาเจอคุณ แล้วเขาค่อนข้างจะ ต้องการเวลาค่ะในการจัดการกับปัญหาความรู้สึกของเขา อาจจะเป็นคนที่มีบาดแผลฝังใจอ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่นานมาละ แต่เขาก็ไม่สามารถลืมมันได้นะคะ เรียกได้ว่าเขาเขาเจออะไรที่มันไม่โอเค แล้วเขาจะจำฝังใจอ่ะ แล้วจะเก็บไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดนะ แล้วแบบ มันจะเหมือนเป็นอคติที่เขามีในชีวิตนะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็สำหรับเขาจะมาเจอเรายังไงนะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้นะ อารมณ์แบบสองดาบขึ้นมาเนาะ ก็เป็นอะไรที่มันอยู่ทางโลกออนไลน์อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะมาในเรื่องของการติดต่อกันผ่านผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณพ่อหรือว่าเพื่อนรุ่นพี่อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ทำให้คุณน่ะได้มาเจอกันนะคะ ส่วนสถานะตอนที่เจอกันแล้วเนี่ยดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ อารมณ์แบบเหมือนเขาไม่ได้เปิดใจอะ เขายังยังไม่เปิดใจแล้วก็ยังรู้สึกเจ็บกับเรื่องราวเก่าๆ ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นกับใคร แต่ว่าก็คุยกับคุณเหมือนกับ เป็นเพื่อนคนหนึ่งหรือว่าเป็นคนที่เหมือนรู้จักกันประมาณนี้นะ บางทีอาจจะเป็นคนที่เลือกกองเนี่ยที่เข้าไปจีบเขาก็ได้นะ เพราะว่าอารมณ์ของฝั่งนั้นน่ะเหมือนยังไม่พร้อมจะเป็นสายรุกอะ แต่คุยได้ อารมณ์แบบคุยไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้เปิดใจที่จะเข้าไปจีบใครก่อนนะคะ อารมณ์เหมือนเขาอะยังมีบาดแผลเก่าลึกๆ แล้วเขายังเจ็บอยู่ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณน่ะอาจจะไปเจอเขาผ่านผู้ใหญ่ ผ่านเพื่อนรุ่นพี่ ผ่านโซเชียลมีเดียประมาณนี้ แล้วก็เหมือนคุยๆกันไปอะค่ะ คุยๆกันไป อารมณ์ประมาณนี้นะ ซึ่งใน pick a card เนี่ยเราก็ไม่ได้บอกเนาะว่ามันแบบจะฟันธงไปในรูปแบบไหน และเราก็วางยาเอาไว้อีกเช่นเคยนะคะ ไปติดตาม pick a card หน้านะคะ จะมาในรูปแบบของการพูดเรื่องราวของความรักในช่วงปีใหม่เนี่ยแหละ <laughs> ก็แอบอุบไว้นิดนึงนะ จะได้ไปติดตามกันเพิ่มเติม เพราะว่าอันเนี้ยเราพูดถึงปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามา ก็จะได้บอกลักษณะนะคะ ท่าทาง จะได้มโนกันไปล่วงหน้า ว่าคุณจะเจอคนแบบไหน อะไรอย่างนี้กันล่วงหน้านะคะ ก็ถือซะว่าดูไว้เป็นอรรถรสนะ แล้วก็อย่าโกรธแม่หมอนะคะ <laughs> ยังไงก็รอติดตามกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ คอมเมนต์ดีๆที่เป็นกำลังใจเป็น positive กันนะคะ ช่วยให้ช่องของเรามีพลังงานในพลังบวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะสำหรับปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามา เราจะมามโนกันล่วงหน้าไปก่อนนะจ๊ะ เพราะมันยังไม่ถึงปีใหม่เนาะ เราจะมาดูว่าใครที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองเนี่ยก็เรียกได้ว่าคนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบกระฉับกระเฉงว่องไว มีอารมณ์แบบใจร้อนใจเร็วนะคะ อารมณ์แบบเข้ามาชอบใครก็จีบนะจ๊ะ อารมณ์แบบเป็นคนค่อนข้างจะหัวร้อนเนาะ มีความแบบเป็นผู้นำสูง มีความแบบเป็นคนใจร้อน มีความแบบกระตือรือร้นกับชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างจะบ่อย หรือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะ เหมือนลิงเลยเนาะ อารมณ์แบบจะต้องไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ อารมณ์แบบมันนอนนิ่งๆอะไรเงี้ยไม่ใช่สไตล์เขานะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะมีบาดแผลในเรื่องของหัวใจมาพอสมควร เขาอาจจะเพิ่งอกหัก หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คาราคาซังกับคนรักเก่าแล้วมันมาเจอคุณพอดีในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เพราะมันขึ้นสามดาบขึ้นว่าเขาอะยังคงเจ็บปวดหัวใจ ยังคงมีความเศร้าใจอยู่ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเข้ามาพอดี ซึ่งตอนนั้นน่ะเขาอาจจะยังไม่ได้สังเกตเห็นคุณก็ได้นะ เพราะว่าเขายังคงดราม่ากับชีวิตของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอะก็ก็พยายามที่จะแบบเริ่มพยายามออกมาจากโมเมนต์ดราม่าของเขาในช่วงเวลานั้นด้วยเหมือนกันนะ เหมือนช่วงเวลานั้นนะคะ มันเป็นช่วงที่เขากำลัง move on อะ กำลังแบบเดินทางต่อไปในชีวิตของเขา กำลังพยายามลืมรักเก่าอะไรพวกเนี้ย ส่วนถามว่าคุณกับเขาจะเจอกันยังไงนะ มันก็อาจจะผ่านในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ คนที่แบบสูงอายุกว่าคุณสักหน่อย อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าเจ้านายอะไรพวกเนี้ย ดลจิตดลใจให้คุณได้มาเจอกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนระยะไกลนะคะ เป็นคนทางไกล มีการเดินทางเข้ามาเจอกัน หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับแบบว่า ความรักเก่าของเขาเนี่ยมันอีรุงตุงนางนะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่แบบเหมือนหยิบยื่นถ้วยนะคะ เข้าไปดูแลจิตใจของเขาในช่วงเวลานั้น มันจะมีการ give and take อะ มีใครสักคนที่เป็นคนเริ่มก่อนในความสัมพันธ์เนี้ย เพื่อที่จะเข้าไปให้สิ่งดีๆนะคะ เข้าไปหยิบยื่นความหวังดีให้กับอีกฝ่าย เพื่อที่จะไปดูแลใจของกันและกัน แต่อารมณ์อะมันจะไม่ใช่อารมณ์แบบความรักที่โสดทั้งคู่แล้วมาเจอกันน่ะ มันจะเหมือนกับว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบต้องมาแข่งขันกันนิดๆน่ะ อารมณ์แบบคนรักเก่าทางนู้นกลับมา แล้วเขาเองก็ยังคงอีลุงตุงนังกับฝั่งนั้นอยู่ แล้วคุณก็เข้ามาแทรกฟึบพอดี แล้วมันก็ทำให้เหมือนกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เหมือนมันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่อาจจะต้องเหมือน โปรโมตตัวเองนิดนึงอ่ะกับคนคนนี้เพื่อที่จะให้เขาสนใจอ่ะเพราะงั้นนะคะก็อาจจะเป็นโอกาสนะที่เข้าไปเหมือนเป็นที่ปรึกษาก็ได้ไปดามใจไปช่วยให้จิตใจของเขานั้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลานี้เพราะมันก็มีไพ่สตริงขึ้นนะคะเกี่ยวกับการที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันดราม่าเกี่ยวกับการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมีความเข้มแข็งสามารถยืนหยัดในตัวเองได้มากขึ้นนะคะเพราะงั้น มีโอกาสสูงนะคะที่คนที่เลือกกองเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาหัวใจเข้าไปดูแลให้ความรักความห่วงใยกับคนใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กันไปในอนาคตเออไม่แน่นะคุณอาจจะแผนสูงหรือเปล่านะอารมณ์แบบเข้าไปเนียนๆเป็นเพื่อนดูแลแล้วจู่ๆก็ เก็บไว้ซะเองอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าจะมีทริคในการเข้าหายังไงแต่ว่านี่ก็เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะเพื่อระบุว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนอะไรยังไงแบบไหนแล้วจะเจอกันยังไงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เขายังดราม่าในความรักนะคะแล้วคุณเองก็เข้าไปหยิบยื่นสิ่งดีๆเพื่อปลอบโยนหัวใจอันบอบช้ำมันก็เลยทำให้เกิดเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรประมาณนี้นะแต่จะลงเอยยังไงนั้นไว้ติดตามชมในคลิปหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เราทำคลิปนี้เพื่อให้มโนกันล่วงหน้าไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็วางยาเอาไว้นิดนึงจะได้ตามต่อ ยังไงก็อย่าโกรธกันนะเพราะเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาต่อเรื่อยๆเป็นตอนต่อในเรื่องของความรักในปีใหม่นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์การคอมเมนต์พูดคุยนะคะในแง่บวก positive เป็นการให้กำลังใจและการเพิ่มเติมพลังบวกในช่องของ MinervaTarot มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะสำหรับปีใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามามาเช็คกันดูก่อนนะว่าเราจะได้มโนไปล่วงหน้านะคะว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้จะมีใครเข้ามาแบบไหนอะไรยังไงเจอกันยังไงเตรียมรับมือไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะจ๊ะสำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามาในปีใหม่นี้นะคะเราจะมาดูกันนะว่าเขาคนนั้นเป็นคนแบบไหนสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยเรียกได้ว่าคุณเจอนะคะเจอกับคนที่บ้างานมากๆเลยเขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะอาจจะเยอะมากๆประมาณอ่าสามปีห้าปีอะไรประมาณนี้นะหรือไม่ก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากอาจจะขึ้นไปอยู่ในระดับตำแหน่งสูงๆอย่างรวดเร็วอ่ะอาจจะเป็นผู้นำผู้คนนะคะเป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองสูงมากเลยนะคะเป็นคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก เอ่อการข้าราชการอะไรพวกนี้อะไรที่มันเป็นการบริหารจัดการนะคะ เป็นคนที่ต้องบริหารจัดการดูแลคนอื่นหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการพวกนี้ก็ได้ค่ะแต่เขาค่อนข้างจะมีโมเมนต์ที่เป็น เป็นนักปกครองอะแล้วก็รับผิดชอบตัวเองสูงรับผิดชอบคนอื่นสูงและที่สำคัญค่อนข้างจะมีความแบบ เอ่อมีความแข็งนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องเป๊ะอะต้อง perfect อะต้องได้อย่างใจฉันอะไรก็ต้องแบบมีการจัดการให้มัน perfect อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะ เป็นเหมือนไพ่ Hermit นะขึ้นมากับไพ่หกเหรียญเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ให้นะ เป็นคนที่ให้กับคนอื่นมากๆอะค่ะ เป็นคนที่มีบริวารเยอะ เป็นคนที่ให้กับคนรอบข้างรอบตัว ให้แบบที่ไม่ได้หวังผลอะไรด้วยนะ ให้เหมือนกับทานบารมีประมาณนี้ไปเลยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะ มีความรู้เยอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เรียนรู้ในระดับสูงๆ เป็นด็อกเตอร์ปริญญาโทอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความรู้รอบอะค่ะ รู้ในเรื่องราวต่างๆที่เขาสนใจอะไรก็ตามเงี้ย ค่อนข้างจะมีความรู้แล้วก็มีความนิ่ง มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นแบบ perfectionist นะ อารมณ์แบบทุกอย่างอะจะต้องเป๊ะหมด ถ้าเกิดคุณเป็น เอ่อ ลูกจ้างเขาเนี่ย เขาจะให้คุณทำงานแบบ เออ ต้องประมาณนี้ประมาณนี้ให้ได้ตามมาตรฐานของเขานะ ถ้าหากจะไปคุยกันเนี่ย ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาอาจจะมาบริหารจัดการคุณบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะ คนนี้มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวนะคะ ไม่ค่อยเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟัง ไม่ค่อยจะแบบ ให้ความเป็นกันเองหรอ ไม่เชิงเป็น ไม่เชิงอย่างนั้นนะ แต่มันเหมือนกับไม่ได้เปิดตัวตนทั้งหมดให้กับคนอื่นได้รับรู้ในทันทีทันใดอะค่ะ ค่อนข้างจะเก็บตัว แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ อารมณ์แบบ ถึงคุณจะสนิทกับเขามากแค่ไหนอะ แต่คุณจะได้รู้จักเขาเท่าที่เขาอะต้องการจะเปิดเผยให้กับคุณรู้เท่านั้นนะคะ คุณจะไม่มีอารมณ์แบบได้เข้าไปรู้เรื่องส่วนตัวของเขา ได้เข้าไปรู้เรื่องคนในครอบครัวของเขา นอกจากเขาอะจะตั้งใจที่จะบอกกับคุณเท่านั้น แล้วก็ถามว่าจะได้เจอกันยังไงนะสำหรับคนเนี้ย มันก็มี Hermit ขึ้นอีกแล้ว ก็คืออาจจะไป take course ไปอบรมไปอยู่ในสถานที่ที่เรียนด้วยกันนะคะ อาจจะไปเรียนปริญญาโทด้วยกัน ไปเรียนด็อกเตอร์ด้วยกัน ไปเรียนสัมมนาเดียวกันอะไรพวกเนี้ย แล้วไปเจอกันนะคะ แล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนจะต้องเดินทางนะ ไม่ใช่การแบบเรียนที่ใกล้ๆ หรือว่าการเรียนในอินเทอร์เน็ตแบบนั้น แต่ว่าเป็นการเดินทางนะคะ ไปอบรมในสถานที่ที่ไกลหน่อย เพื่อที่จะเกี่ยวกับการ พัฒนาในเรื่องของการงานหรือว่าอนาคตเนี่ยแหละ อาจจะเป็นการอบรมเพื่อต่อยอดในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการไปเรียนปริญญาเพื่อต่อยอดในเรื่องของงานได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วพอเจอกันแล้วเนี่ย มันจะมีอารมณ์แบบ มีอารมณ์แบบมุ้งมิ้งนิดๆนะคะ อารมณ์เหมือนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กัน การเจอกันแล้วมันมีความถูกอกถูกใจ มีความรู้สึกหลงใหลในความ ความเป็น เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ อารมณ์แบบเหมือนความนิ่มนวลมั้ง เออ มันแบบเป็นไพ่ราชินีถ้วยนะ คุณกับเขาอะอาจจะรู้สึกดีต่อกันในรูปแบบของการที่ต่างฝ่ายต่างมีความนุ่มลึก มีความเอาใจใส่ มีความให้ความเข้าอกเข้าใจกันประมาณนี้ค่ะ พอคุยกันแล้วมันถูกคอ ไม่ได้ถูกคอในเชิงแบบสนุกสนานอะไรเฮฮาอย่างนั้น แต่เป็นอารมณ์เหมือนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เอาใจใส่กันและกันนะคะ อารมณ์แบบนิ่มๆเนาะ พอเป็นไพ่ถ้วยขึ้น แล้วบางทีการเจอคนคนนี้มันอาจจะมีการเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับผู้หญิงนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นพี่ เป็นพี่สาว เป็นเพื่อนผู้หญิงก็ได้ค่ะ ที่ชักจูงหรือว่าเป็นแม่สื่อแม่ชักนะคะ ให้คุณได้เจอกัน และเราก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะ เผื่อจะได้แบบเป็นอรรถรสนะคะ ในการรับชมรับฟังให้มโนล่วงหน้าไปนะคะ ว่าคุณจะได้เจอกับคนแบบไหนในปีใหม่ แล้วก็คนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อก็สามารถติดตามต่อได้ในคลิปหน้านะคะ เราวางยาเอาไว้ล่วงหน้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็บอก บอกเหมือนกันทุกคลิปเลยนะว่าเรากำลังวางยาคุณเอาไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนดูไว้เป็นอรรถรสเนาะ เพื่อที่จะได้แบบรู้สึกมีความหวัง มีกำลังใจ ใครที่แบบเจอเรื่องราวไม่ดี หรือว่าเจอคนไม่ดีก่อนหน้านี้ค่ะ จะได้เหมือนกับเป็นการสร้างกำลังใจนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดูในช่องของมิเนวานะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้เจอกับคนดีๆ ได้เจอกับชีวิตที่ดีนะคะ เพราะงั้นปีใหม่เนี้ยเราก็เลยมาอ่านดวงล่วงหน้าเอาไว้ว่า คุณจะได้เจอกับคนในรูปแบบไหน จะได้เจอกับชีวิตความสุขความรักความสนใจกับใครอะไรยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับ คอมเมนต์พูดคุยนะคะ การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เป็นเหมือนพลังบวกในช่องของเราเลยทีเดียวนะคะ สนับสนุนกันในทางที่ดีพูดจาในเรื่องของความเป็นบวกเป็น positive เพื่อให้คนที่อยู่ร่วมช่องกับเราอะค่ะ เขาได้รับพลังบวกตรงนี้ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตกันต่อไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์การรับชมและรับฟังนะคะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ